อยากเห็นหน้าของเจ้าตลอดเวลา อ้ายก็รู้ตัวดีว่าอ้ายเป็นได้แค่คนคั่นเวลาคงบ่มีปัญญาที่จะดึงให้เจ้าลงมาจากฟ้าย้อนเจ้าอยู่ทั้งบนนั้นอยู่เคียงกูเทวดา เจ้าคงบ่แนมลงมาให้เปลืองสายตา
บรรยากาศ
บ้านใครบ้านมันครับผม
แล้วก็ น้ำ
<laughs> จุกลู หยอกหยอกครับหยอก
นี่ครับ เดี๋ยวเราก็ จะเดินไปหมายนะครับ อ่ะ
ไปกันเลยครับ ทางไหนวะคุณ เดี๋ยวให้ผู้ชำนาญก่อนนำทางไปก่อนครับ
ก็ไม่ได้เข้ามานานแล้วครับหมายนี้ผมบ่าวจากเข้ามาก็ตอนที่ว่าน้ำแห้งนะครับทุกคน ตอนนี้น่าจะน้ำเยอะ
น้ำเยอะชอบไหมอ่ะ
อุ้ยน้ำเยอะจริงครับ
ชอบไหมน้ำเยอะๆ
ทุกคน โอ้ย
บ่าวจักรชอบไหม
ชอบครับโอ้ยน้ำ
โอ้ย
หน้าปากท่อเลยนู่นๆไปหน้าปากท่อ
ไป
ก็หมายนี้ที่ว่า เราเคยมา ทอดแหปลาขี้ขมนะ
ใช่
หว่านแหปลาขี้ขมที่ว่าวันนั้น เฮียเจ้าของทุเรียนมาด้วย
อ๋อเจ้าของทุเรียนช่วงนี้เห็นว่า ทุเรียนไม่เป็นลูกเลยฝนตกทุกวัน
ใช่ ปีนี้
ปีนี้แห้ว
เห็นว่าเป็นน้อยนะครับปีนี้
เป็นน้อย เพราะว่าฝนตกพายุเข้า
ใช่ฝนมันตกอยู่บ่อย เดี๋ยวไปดูหมายกันครับ ทุกคน ก็วันนี้ก็ จะมา ลงตะข่ายนะครับลงตะข่ายหาปลา ย่างกินกัน นะครับ ตะข่าย
ไม่ได้หว่านแหนะ
ไม่ได้บานแหครับวันนี้ก็คือ
เปลี่ยนเป้าหมายเป็น
เปลี่ยน ลง
ดักกัด
ดักกัดครับ หาปลาย่าง กินข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยง กินแบบบรรยากาศ ธรรมชาติเลยครับผม
มาถ่ายน้ำไหลครับ
นี่น้ำไหลครับ
ทุกคนบรรยากาศ หน้าปากท่อ น้ำไหล
นะครับ ที่ปลาขึ้นนี่ปลาตัวใหญ่นี่
อุ้ย ปลาขึ้นนี่
ปลาตัวใหญ่มากเลยครับ
ดู น้ำไหลครับ เดี๋ยวเราก็ หาที่แขวนข้าวก่อนตั้งข้าวก่อนนะครับ
น้ำลึกไหมคุณ
ไหน
น้ำลึกไหม
นี่เหรอ
ใช่
ช่วงนี้ก็ไม่ลึกเท่าไหร่ นะ เดี๋ยวเราแขวน ข้าวก่อน อ๋อกัดอยู่ในนี้ด้วย แขวนน้ำจิ้ม
เราแฝงน้ำจิ้มกับข้าวก่อน อันนี้คดห่อมาเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะย่างปลาตรงนี้เลยนะครับทุกคน
นี้ ใช่ เดี๋ยวเราก็จะไป ลงตาข่ายกันก่อนนะครับ
หาปลา พอได้ก็เอาขึ้นมาย่างบริเวณนี้ครับทุกคน
คุณเอาไอ้นี่ใส่เป้าไปกันเดี๋ยว
อะไรวะ
มันก็อ๋อเดี๋ยวในเป้านี่ อย่าคนคิดก่อนก็ได้เดี๋ยวก่อนนั่นเล่ก่อนว่าจะ ลงระวังไหม ครับ มันต้องจับข้างๆอ่ะ
ทุกคนครับตอนนี้บ่าวจักรเอากัดออกมาแล้วครับ
ก็ตาข่ายก็จะเป็น
กัด3ชั้นนะครับทุกคน
ตาข่ายก็จะเป็นตาข่าย3ชั้นนะครับ ทุกคนตาข่ายจาก3ชั้น สั่งมาจาก ประเทศจีน
ประเทศจีน
ใช่ของจีน
ของช่อง Shopee ใช่ไหม
ใช่ <laughs> ก็เข้าไปสั่งได้ในคลิปของบ่าวจักรเลยนะครับก็คือเพิ่ง เอามาใช้ครั้งแรกไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวก็รอลุ้นกันพร้อมกันเลย
เดี๋ยวรู้เรื่อง
เดี๋ยวรู้เรื่อง
ว่าจะได้ไม่ได้
เดี๋ยวก็จะวางข้างๆนี้นะครับทุกคนข้างๆฝั่งเพราะว่ากัดเรามันตื้นนะครับ กัดมันตื้นเดี๋ยวก็จะวาง ข้างๆฝั่ง มีข้างหลังอยู่แล้วนกอ่ะ นกนะครับทุกคน
ไหนวะ มองไม่เห็น
เอาเดี๋ยวก็ไปลงดักกันก่อนครับ
นกก็นก
ปลา ย่าง
จับไปแล้ว
ไม้ทั้งปีคุณ
เบาจักพาลุยครับทุกคน ไม่รู้จะลุยไปไหนนี่ตามไปดูครับทุกคน
อ๋อคุณถือก็ได้เลย คุณถือก็ได้เว้ย
มาซื้อสองอันเลย
เอากด
เอากด
เอา
เอาครับ ตอนนี้ใช้โกโปร2เครื่องเลยครับ2กล้องเลยครับ คุณท้าย 4K
ไม่ใช้
1080
ใช่
memory คุณจะเต็มไม้วะสีเหลือง
ไหน
นี่ของคุณ เครื่องคุณ
อุ้ยเสือม่วงวะ
เหรอ แต่เห็นมันขึ้นแถบเหลืองไง
ไหน นั่นแล้วมันขึ้นใช่ไหมเสือม่วงเสือม่วงเรือปะว่า380อ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวจะวางจากนี้นะครับ ทุกคนยาวไปเลย ได้ตัวหรือเปล่า ก็ บ่าวจักก็เพิ่งเอามาครั้งแรกนะครับตาข่าย ซื้อมายังไม่ลองเลยครับนี่เพิ่งลองครั้งแรก
อ๋อเปิดครั้งแรกเลยใช่ไหม
ใช่เปิดซิงเลย
เปิดซิงเลยครั้งแรก โอเค
แล้วในหัวมันนะ ทุกคนหัวมันหลุดแล้ว
ไปแล้วครับทุกคนดูครับ
ไม้ก็ติด
บ่าวจักลงไปแล้วครับตึงกัดแล้ว กัด3ชั้น มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่
ใช่
มีพร้อมเลย
มีพร้อมเลย ไม้ก็ติดครับทุกคนติดไม้แล้วตอนนี้
ตอนนี้ติดไม้แล้วครับทุกคน
เดี๋ยวค่อยมาแกะแล้ว
ยาวกี่เมตรอ่ะ ความยาวมัน
ความยาวไม่แน่ใจนะ
ประมาณ15 เมตรได้ไหม ผมว่าน่าจะได้นะ
เดี๋ยวถ้าว่าได้ก็ค่อยเอามาย่างตรงนี้
ได้
ไอ้ข้าวอ่ะ
เฟซไม่มีก็ได้ข้าว
ไม่เผื่อ
เปลี่ยนไม้ก่อนครับทุกคน ตรงนี้ ไม่ได้ตัวเลย
เดี๋ยวย่าง
เดี๋ยว เรา
เดี๋ยวจะเปลี่ยนไปข้างล่าง
เปลี่ยนสถานที่ใหม่ ไปลงไปอยู่ข้างล่าง
ใช่ครับ
นู่นทางนู่นเลยครับ
ไอตรงที่น้ำตื้น
ที่น้ำตื้นนะครับทุกคน
ใช่ ไป เพราะน้ำมันเยอะนะครับ
น้ำเยอะเดินทางไหน
ทางนี้
เดินทางนี้เหรอ ประจักษ์คิดว่าได้กินไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มั่นใจเลยใช่ไหม
ไม่มั่นใจเลยถ้าน้ำเยอะแบบนี้
เดี๋ยว ทุกคนครับวันนี้มีข่าวดีจะบอกครับ <laughs> ไม่ได้สักตัวเลยครับผมตอนนี้ก็บ่าวจักรพาลุยกำลังเก็บกัดนะครับ ก็มีได้มั่งไม่ได้มั่งนะครับทุกคนไม่ว่ากันนะครับ
น้ำมันเยอะนะครับ
เหลือเชื่อนะครับทุกคน ไม่คาดคิดเลยครับว่าจะไม่ได้สักตัวเลย ตั้งเป้าหมายว่าจะได้สัก 4-5 ตัวจะทำกับข้าว นั่งรับประทานอาหาร ที่หมายบรรยากาศดีๆ แต่กลับ ไม่ได้ ก็เลย
ได้เลย
สุดแห้ว <laughs> ไม่เป็นไรนะครับทุกคน นะครับบ่าวจักพาลุยเก็บแล้วจะมีฟุกหรือเปล่า คงเป็นไปยากแล้วครับทุกคน ปลาไปเที่ยวไหนก็ไม่รู้ ฝนตกน้ำมันซัดไปหมดแล้วนะว่า เพราะว่าฝนตกแรงด้วยเมื่อวานก่อน 2-3 วันก่อนอ่ะ โอเคนะครับทุกคน ครับสอนวิธีว่ายน้ำแบบขั้นเทพ แหนมหูผึง
เริ่ม
<laughs> แหนมไหมนี่หรือว่า ข้าวเหนียว
เดียว
ปลาเค็ม ไหนสอนวิธีท่าที่หนึ่งนี่
นี่ท่าที่หนึ่ง โอ้ยโกโปร
<laughs> โอ้ไม่เป็นไรโกโปรลงน้ำได้
เดี๋ยวน้ำได้
ครับ อย่างแจ๋วเลยครับผม
เดี๋ยวเราไปย่างหอยกัน
ย่างหอย
เปลี่ยนเป็น
เปลี่ยน
ทุกคน
โอเคไป
ไปกินข้าวได้
ไม่ได้ปลาก็ได้หอยนะครับทุกคน อย่างน้อยก็ พอได้กินกับข้าวแล้วครับ
เปลี่ยนแผนครับ
เปลี่ยน
หิวข้าวเลยครับทุกคนได้หอยมาหอยเชอรี่นะครับดูครับ
เชอรี่
ก็
งานนี้กินหอยครับ
ผักโหนครับยอดหยิก
หอยก็อร่อยนะครับไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะครับหอย
ใช่ ก็ไม่ใช่ว่าปลาไม่มีนะครับทุกคน
ข้าว
ปลามี นะครับแต่ว่า เราพากัด มา ก็คือผิดประเภทนะครับนี่ถ้าว่าปลาแหมาก็คือได้แน่นอน
ครับ
นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเปลี่ยนแผนมาแล้วก็เดี๋ยว
เปลี่ยน กินน้องหอยไปก่อนครับ
กินน้องหอยครับ
น้องหอย
ย่างหอยครับหอยก็หายากครับไม้นี้
เชอรี่
หากันโอ้โหได้3ตัว
หายากใช่ไหมหอย
หายาก
เดี๋ยวผมพาไปหา
ตรงในเมืองหาง่าย
<laughs> ตรงในเมืองหอยเยอะ
ถ้าว่าแถวในป่าแบบนี้หายากครับหอย
หอยจุ๊บด้วยในเมือง
นี่หอยเชอรี่นะครับทุกคนหอยเชอรี่หมก
หอยเชอรี่
ไฟแล้วก็ ยอด เม่านะครับยอดเม่ากินอร่อยนะครับยอดเม่า ก็เปลี่ยนแผนนะครับหิวข้าวเหนื่อยๆอยู่นะครับทุกคน
หิวใช่ไหมเราจากพาลุยหิวข้าวเลยนะโอเค
ก็ ใช่ ทำยังไงก็ได้ครับ
จัดไป
นี่ครับ จัดไปครับ
โอเค
ข้าวเราน้ำจิ้มเราก็อร่อยแล้ว
น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย
เดี๋ยวกินข้าวกับ น้ำจิ้มก็อร่อยแล้วครับ
โอ้ดูควันไฟครับโอ้โหสุดยอด
ใช่